แฟนตัวยงแมนยูร้องเพลงส่งโรนัลโดชนิดที่ไม่เหลือเยื่อใยอีกต่อไป แฟนบอลพันธุ์แท้แมนยูร้องเพลงส่งโรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสด้วยเพลงที่มีเนื้อหาและเยื่อใยแบบสุดๆ เมื่อวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 2565 ควันหลงหลังจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลีไปด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย และทะยานเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย เกมนี้เป็นเกมแรกที่กลับมาแข่งขันโดยไม่มีคริสเตียโน โรนัลโด อดีตสตาร์ดังของทีมที่ยกเลิกสัญญาไปตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลก 2022 โดยเกมดังกล่าวสาวกปีศาจแดงกลุ่มหนึ่งบนอัฒจันทร์ด้านหัวมุมของสนามสเตรนฟอร์ดเอนด์ซึ่งเป็นฝั่งแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสรร้องเพลงให้คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสโดยมีความหมายประมาณว่าฉันไม่แคร์อะไรลอนนี่ซึ่งเป็นชื่อของโรนัลโดลอนนี่ไม่แคร์อะไรฉันเลยสิ่งที่ฉันแคร์ตอนนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดได้ลาทีมไปด้วยความเห็นร่วมกันเมื่อเดือนที่ผ่านมาโดยเขาทำประตูไป 145 ประตูตลอดช่วงที่ค้าแข้งให้ทีมจากการเล่น 436 นัดและช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนอกจากนี้สตาร์วัย 37 ปียังได้รางวัลบัลลงดอร์เมื่อปี 2008 โดยนับเป็นบัลลงดอร์ครั้งล่าสุดของแข้งจากพรีเมียร์ลีก